สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ คลิปนี้เนี่ยใหม่พาทุกคนนะมาเที่ยวกันที่จิมทอมสันฟาร์มซึ่งก็อยู่ที่โคราชเองนะครับปะเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนั้นไปเที่ยวชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ จุดแรกที่เขาพามาเนี่ยก็จะเป็นจุดฟักทองยักษ์นะฮะ และที่นี่เขาก็มีคอนเซปต์ด้วยนะฮะสำหรับปีนี้คือดอกไม้บานอีสานม่วนซื่นนั่นเองนะฮะ ก็จะเห็นบรรยากาศทิวเขาแล้วเขาก็ปลูกดอกไม้รอบๆทิวเขาแบบโอ้โหสวยงามมากๆ นู่น เราได้ขึ้นมาตรงจุดบริเวณที่ชมวิวนะครับ ซึ่งก็จะเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะฮะ แล้วก็โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนของทุ่งดอกไม้นะครับ ส่วนโซนทางนู้นเนี่ยก็จะเป็นวิวทิวทัศน์หรือว่าภูเขานี่ครับ มาถึงที่นี่นะฮะ จุดแลนด์มาร์คของเขาก็คือฟักทองยักษ์นั่นเอง อันนี้ยังเป็นลูกแบบขนาดเล็กนะฮะ นี่ เนื้อแน่นๆเลยนะครับ ก็วางกองเรียงรายไว้เต็มเลยนะฮะ ก็สามารถเป็นมุมถ่ายรูปได้นะครับ จุดบริเวณที่เรามาอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าตัวดักฝันร้ายนะครับ ซึ่งเขาก็จะร้อยออกมาเป็นพวงนะฮะ ถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลยนะครับสำหรับมุมนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทุ่งดอกดาวกระจายนะครับ คือปลูกกว้างมากๆ แล้วก็จะเป็นสีส้มสลับกับสีเหลืองนะครับ พอเวลาเรามาถ่ายรูปแล้วเนี่ยคือรูปก็จะออกมาสวยมากๆครับ นอกจากที่นี่เนี่ยเราจะได้เห็นสวนดอกไม้ที่สวยงามบานสะพรั่งเต็มสวนแล้วนะครับ เขาก็ยังมีการจำลองสำหรับบ้านตัวอย่างที่ชาวอีสานเนี่ยปลูกในสมัยก่อนด้วยครับ กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ หลังจากที่พาเพื่อนๆนั้นไปเที่ยวกันมาอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องมาขจัดสิ่งสกปรกแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวด้วย เพื่อนๆหลายคนอาจจะมีปัญหาผิวแห้งผิวแตกไม่มีเคล็ดลับมาบอกครับ กับผลิตภัณฑ์จากสบันงา Shower Cream Brightening Tamarind and Honey นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวครีมอาบน้ำสบันงาสูตรมะขามผสมน้ำผึ้งนั่นเองนะครับที่จะช่วยในการเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความ fresh ความสดชื่นทำให้ผิวเนี่ยสะอาดหมดจดเมื่อเราอาบน้ำนั่นเองครับ ครีมอาบน้ำจากสบันงาเขาจะมีสารสกัดจากสมุนไพรไทยด้วยนะครับที่ช่วยในการบำรุงผิวและสังเกตนะครับว่าตัวฟองของเขาเนี่ยจะมีความละเอียดมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าเมื่อเราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยผิวจะดูนุ่มชุ่มชื้นเหมาะมากๆเลยสำหรับหน้าหนาวแบบนี้ที่หลายคนมีปัญหาผิวแห้งผิวแตกและอยากจะได้การบำรุงในการอาบน้ำด้วยก็แนะนำสำหรับครีมอาบน้ำสบันงาสูตรมะขามผสมน้ำผึ้งนั่นเองนะครับเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลยอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอตัวอาบน้ำต่อละกันนะฮะครั้งหน้าใหม่จะพาเพื่อนนั้นไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันด้วยวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย